มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งผักหวาน ตอนกลางเว็น เหลียวบ่เห็นปานใดพี่น้อง มันตัดกับแสงแดด ผักหวานก็งามอยู่มื้อนี้ ผักหวานกำลังป่งงามๆ ยอดอ่อนๆ กำลังป่ง กำลังป่งพี่น้อง สิพากันมาเก็บผักหวาน เห็นผักหวานงามแล้วถ่ายวิดีโอมาเบิ่ง ผักหวานกำลังงามๆ ถ่ายตอนกลางเว็น อาจสิบ่เห็นหุ่งปานใด เพราะว่ามันแดด ถ่ายวิวทุ่งไฮ่ทุ่งนา สวยงามพี่น้อง พุ้นผักหวานก็มี พุ้นผักหวาน วิวทุ่งไฮ่ทุ่งนา สวยงาม ยามบ่าย หนองน้ำก็มี บรรยากาศทุ่งนา อยู่บนขวาว มาเก็บผักหวาน วิวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง
ใช้ต้นผักหวาน